โอ้ยพี่ริต้าก็พยายามไม่ดันน้องอ้ายน้องดันพี่ริต้าโดนน้องดัน ช่วยด้วยเวอร์อะไรอ่ะเอ้าใครถีบพี่ริต้าลงไปเนี่ยแล้วทำว้าวฮูฮูอะไรเนี่ยลาฮูฮูลาฮูฮูก็คือโยดาเหรองงมากอะไรเนี่ยโอ้ย
ฝากเพื่อนๆกดติดตามตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่องลิต้าคิทแคทชอบยิ่งใหญ่เพื่อและวันนี้นะคะเรากลับมาอีกแล้วเกม Roblox นั่นเอง map นี้นะคะ map ที่ทุกคนเห็นอยู่นะคะ ชื่อ map ว่า MOUNT JAWA นั่นเองนะคะ วันนี้นะคะพี่ริต้านะคะจะพาน้องๆ FC ของเรานะคะ มาขึ้นภูเขาจาวานั่นเองค่ะ เย่ซึ่งมันน่าจะเป็นของอินโดนีเซียป่ะ คือแบบว่าแบบนี้กำลังดังใดๆนะคะ คือพี่ริต้าเห็นแป้งซีบิงนะคะแล้วเล่นกับ FC แล้วอยากเล่นมากเพราะว่า 1 FC เข้าได้เยอะ 2 มันดูเป็นแบบที่สนุกมาก แต่ว่ามันอาจจะยาวนิดนึงน้องๆก็อย่าเพิ่งเบื่อนะ แบบนี้อาจจะยาวหน่อยๆ แต่ว่าไม่เป็นไรเนาะน้องๆพยายามดูไปให้จบด้วยกันนะคะ แล้วมาดูกันว่าเราเนี่ยจะขึ้นไปถึงข้างบนสูงสุดนะคะ ของภูเขานี้ได้หรือไม่กับน้องๆ FC นะคะ แล้ววันนี้นะคะน้องๆ FC ที่จะมาร่วมเล่นนะคะ ขึ้นเขากับพี่ริต้าเนี่ยแพนกล้องไปเลยนะคะ เพราะว่าคนเยอะมากเรียกชื่อไม่หมดจริง ๆนะคะ แต่ว่าน้องๆมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยอยู่นะ คือน่ารักมาก มี2แถวเลยนะคะ นี่พี่ริต้าให้เห็นครบทั้ง2แถวเลยนะคะน้องๆน่ารักมากๆเลยนะคะ แล้วใครที่อยากเข้ามาร่วมอัดคลิปกับพี่ริต้าแบบนี้ก็อย่าลืมไปเข้ากลุ่มครอบครัวคิทแคทกันนะคะที่ IG และ TikTok rita_kitcat ตรงโปรไฟล์จะมีเขียนคำว่าครอบครัวคิทแคทอยู่จิ้มเข้าไปกดเข้าร่วมได้เลยเพื่อรับลิงก์เซอร์วีว่าอัดคลิปกับพี่ริต้านั่นเองนะคะ แล้วก็ฝากเสื้อริต้าคิทแคทในเกม Roblox ด้วยนะคะ กดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย เสื้อในชีวิตจริงก็มีนะคะ ซื้อ 2 ตัวได้รับแอดด้วยใครที่อยากได้ก็ add ไลน์ @ritakitcatshop กดลิงก์ใต้คลิปนี้ไปสั่งเสื้อได้เลยนะ สุดท้ายฝากเพลงมิวให้รักซิงเกิลแรกของพี่ริต้าด้วยฟังเพลงในนี้หน้าช่องเลย และเพื่อการไม่เสียเวลานะคะ เราเริ่มไปขึ้นภูเขาจาวากันเลยดีกว่าค่ะ ไป โอเค แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ ทุกคนมาเอากระเป๋าตรงนี้ค่ะ ไปเอากระเป๋านะคะพี่ริต้าพาน้องๆมาเอากระเป๋า เอากระเป๋านะ ทุกคน ทุกคนเอากระเป๋านะ แต่ตอนนี้คือพอพี่ริต้าเข้ามาออกไม่ได้นะคะทุกคน ความวุ่นวายในใจฉันเวอร์นะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ออกมานะคะ นี่นะคะ เอาไม่ใช่เอาภูเขา เอากระเป๋านะคะ กระเป๋า เดี๋ยวเราจะไปขึ้นกันแล้วนะคะ นี่เอากระเป๋านะคะ ทุกคน แล้วก็ถือน้ำกันไว้ก็ได้นะคะ ทุกคน ถ้าเกิดใครหิวก็กินน้ำได้นะ โอเค เราไปพร้อมไหมพร้อมไหมโอเค Are you ready บลบลโชได้น้องๆนำพี่ลิต้าไปเลยอ่ะ เอ้า เอ๊ะ โทมัสเกิดอะไรขึ้น โทมัสหลุดเหรอ What happened to you โทมัส น้องๆจ๋า น้องๆอย่าเพิ่งรีบขึ้นลูก ไปกันแล้ว น้องๆรีบกันจัง เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นอะทุกคน เหมือนโทมัสโดนสิงร่างเลยนะคะ โทมัสดูไม่เป็นตัวเองสุดๆเลยนะคะ เกิดอะไรขึ้นกับโทมัส อ๋อ โทมัสบอกเอากระเป๋าตรงไหนคะ ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ ตรงนี้ <laughs> คิดว่าเกิดอะไรขึ้นกับโทมัสจะอีกไปค่ะ ไปค่ะ นี่พี่นิต้าพามาเอา ตรงนี้ค่ะ กระเป๋าเอาตรงนี้ค่ะแล้วอันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้มันเหมือน อ๋อ interact เป็น feel ป้อมยามอะไรอย่างงี้เหมือนแป๊บนึง เราลองกด interact กับเขาดูว่ามันมีอะไร กดไม่ได้นะคะ เพราะว่า FC บัง ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ขอบคุณค่ะ ไปทุกคนพี่ริต้ายังอยู่นี่อยู่เลยทุกคนคือขึ้นไปกันหมดแล้วทุกคนทิ้งพี่ริต้าเวอร์พี่ริต้ายังอยู่จุดเกิดอยู่เลยนะลูกทุกคนทุกคนจ๋าไม่รอพี่ริต้าเลยเดี๋ยวพี่ริต้าฟ้องก่อนน้องๆไม่รอพี่ริต้าเลยงอนก่อนบอกน้องว่างอนก่อนหนูก็งอนพี่ริต้าเหมือนกันอะเราไปดูกันว่ามีอะไรบ้างซ้ายขวานี่มีอะไรบ้างอะลองสำรวจไหมอันนี้คืออะไรอะอุ้ยมียันด้วยเหรอจะมีผีไหมเนี่ยเราเข้าไปดูอ๋อเตียงนอนเป็นเหมือนบ้านพักนะคะแต่ว่าเราไม่ต้องพักก็ได้เนาะเราไม่ต้องพักก็ได้เพราะว่าเราเพิ่งอยู่ตรงจุดเริ่มต้นเองนะคะไปน้องบอกหนูขอโทษไปเลยเราไปกันก่อนนะคะไปขึ้นเขากันตื่นเต้นนะคะเราจะเหนื่อยมากไหมเนี่ย ดึงอาจจะคลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงหรืออาจจะไม่ยาวก็ได้ตอนนี้พี่ริต้าตื่นเต้นมากเพราะว่านี่เป็นครั้งแรกที่พี่ริต้าเล่นแบบนี้โอ้ my god ทีละคนทีละคนไม่งั้นเราตายแน่ทีละคนทีละคนเพราะมันเบียดกันได้ทีละคนขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยค่ะทีละคนโอเคไป น้องๆก็น่ารักกันอยู่เด้อนี่โอเคน้องบอกอย่าดันใช่ใช่อย่าดันกลับไปไม่น้องพี่ลิต้าตายแน่กลับไปค่ะ น้องน้องอย่าเป็นบั๊กให้พี่ลิต้าได้ไหมพี่ลิต้ากลัวแล้วโอ้ยพี่ลิต้าก็พยายามไม่ดันน้องอ้ายน้องดันพี่ลิต้าโดนน้องดันช่วยด้วยทำไงดีอะ my god พี่ลิต้าต้องตายอยู่ตรงนี้แน่เลยอะฮึบโอ้ โอ้ยช่วยด้วยโอเคโอเคไปแล้วไปแล้วไปแล้วทุกคนหลบโอเคโอ้ยชีวิตเนาะพี่เนี่ยทางนี้ปะถูกปะเนี่ยอ่ะน้องๆไปกันก่อนเลยอย่าดันไปไปเลยเอ้าน้องตกเลยเห็นไหม บอกว่าอย่าดันกันไปไปค่ะไปโอ้ยอย่าดันกันดันดันดันไปสิคะไปอย่าหยุดอย่าออกเพราะถ้าน้องหยุดเนี่ยข้างหลังเขาก็จะดันพี่ลิต้ามาอีกทีนึงเอาจริงคือพี่ลิต้าเดินไม่ค่อยถูกอ่ะอุ้ยทุกคนได้ยินเสียง something ปะเฮ้ยมืดแล้วอ่ะทุกคน มืดแล้วอ่ะ my god oh my god ทางไหนเนี่ยไปทางนู้นอ๋อเขามีป้ายอยู่ เฮ้ยแต่เสียงคือเฮ้ยเสียงคือหลอนมากอันนี้คืออะไรอ่ะ ผีนางรำหรอ น่ากลัวมากเลยอ่ะทำไมเราต้องอยู่ตรงนี้ด้วยอ่ะน้องบอกหนูหลงมาหาจุดเกิดหน่อยโอ้โหไม่ได้แล้วพี่ริต้ามาถึงนี่แล้วลูก มาถึงนี่แล้วบอกว่าต้องเกาะกลุ่มกันไว้ลูกห้ามหลงเลยนะลูกนะเกาะกลุ่มกันไว้ไปนี่น้ำหนาวน้ำหนาวมารับแล้วไปไปไปมันคงมีแค่เสียงใช่ไหมมันคงไม่มีอะไรโผล่มาใจเฮ้แล้วอุ้ยแต่เสียงคือหลอนมากว้าวอ่ะ โอ้ยไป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 ค่ะอุ้ยมีอะไรอ่ะ สิงโตนี่นะคะจริงๆหลงก็แค่ตามลูกศรนะพี่ริต้าว่าน่าจะพอไปได้อยู่ ในนั้นมีอะไรอ่ะเราต้องลงในนั้นเหรอจริงปะเนี่ย เราต้องลงไปเหรอเฮ้ยจริงปะเราต้องลงเหรอเห็นน้องๆลงแล้วก็ลงอ่ะ wrong way เอ้าเขาบอกว่าเป็นทางที่ผิดอ๋ออันหมายถึงฝั่งนั้นคือทางที่ผิดใช่ปะทางนี้คือทางที่ถูกเหรอ ไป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 หลอนมากแล้วเมื่อไหร่จะเช้าเนี่ยหลอนไม่ไหวไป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 ทุกคนอย่าดันกันอึกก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 ึกโอเค ใจเย็นๆใจเย็นๆว้ายนางรำเจอแล้วโทมัสยังอยู่ไหมอ๋อเนี่ยโทมัสอยู่นี่โอเคโอเคไปไปค่ะไปไปไป ลูกศรพี่ต้องขอโทษด้วยพี่ริต้าจะไม่ได้รอใครเยอะมากนะเพราะว่า FC พี่ริต้าเยอะมากรอทุกคนไม่ไหวนะคะน้องๆจะต้องตามกันมานะแล้วก็ถ้าพี่ริต้ามันจะรอในคลิปนี้นะคะชั่วโมงครึ่งก็ไม่จบนะคะบอกเลย <laughs> ไปกันค่ะอุ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยเดินยากนะเนี้ยทีละคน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 ไม่ดันกันไปไปก่อนเลยไปก่อนเลยทีละคนทีละคนทีละคนไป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 เออทีละคนทีละคน อุ้ยมีเสียงคนร้องไห้ด้วยไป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  ทีละคนไม่ดันกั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 นไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ พี่ริต้าก็ไม่ดันน้องข้างหน้านะคะตรงนี้ทางมันค่อนข้างหวาดเสียวนะคะไปเร็วปะน้องบอกผีน่ารักอันนี้ขึ้นไปยังไงอะอุ้ยอันนี้ยากเหรออุ้ยจริงด้วยจริงด้วยยาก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 ไต่เข้าไปนะคะก็แค่ตรงไปเรื่อยๆโอเคมาถึงแล้วค่ะไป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 เดี๋ยวรอน้องลองเก่งนี้ก่อนปะขึ้นมาค่ะขึ้นมาค่ะขึ้นมาเลยไปค่ะมาขึ้นมาโอเค FC เยอะมากค่ะว้ายมีน้องตกแล้วใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นอย่าดันกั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 นแล้วตกทำไงอะตกขึ้นมาได้ขึ้นมายังไงอะตกก็คือตกเราเลยหรือเปล่าตกแล้วตกเลยหรือเปล่าไปค่ะไปไปค่ะไปน้องบอกถูกปะเนี่ยไม่รู้เหมือนกันไปถูกไหมไม่รู้พี่ลิต้าก็ตามน้องไปอีกทีนึงตรงนี้เขียนว่าจาว่าลูกศรไปทางไหนลูกศรไปทางนู้นนี่ทางนี้ปะนี่ไงลูกศรไปทางนี้ใช่ปะใช่ใช่ก็คงจะถูกแหละไปใครหิวแล้วก็อย่าลืมกินน้ำด้วยนะว้ายผีไม่เป็นไรค่ะมันก็คือสิ่งปึโอ้ยพี่ลิต้าต้องกินน้ำก่อนพักค่ะพักพักกินน้ำแป๊บนึงโอเคพี่ลิต้ากินแค่นี้พอเก็บน้ำไว้กินด่านหน้าด้วยนะคะไปทุกคนไปใครหิวอย่าลืมกินน้ำนะน้องบอกไฟฉายไม่ทำงานเอาจริงเหรอไปไปไปคือตอนนี้มองอะไรไม่เห็นแล้วน้องถือไฟฉายกันเยอะมากมองน้องก็ไม่เห็นนะคะเฮ้ยทำไมมันมืดนานกว่าเช้าอีกอะกองมากมืดอย่างนี้มันหลอนนะนี่เรามาถูกทางปะเนี่ยกลัวเดินวนไปวนมาเวอร์ไปค่ะทีละคนเหมือนเดิมทีละคนเอาไปน้องไปก่อนเลยลูกไปก่อนเลยไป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 เลยต่อแถวกันเอาอย่าหยุดเดินต้องเดินเลยนะคะอย่าหยุดปุ๊บอุ้ยตรงนี้มันอุปสรรคนี้เล็กน้อยนะคะทางไหนอะทางนู้นปะมีทางเดียวปะไปค่ะไปมีน้องถึงแล้วเหรอไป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  น้องบอกมานี่มานี่สนุกสนานดีนะคะสนุกตรงไหนเนี่ย <laughs> เสียวมากเลยค่ะเอาขึ้นทีละคนทีละคนไปไปขึ้นทีละคนไปทีละคนไปน้องขึ้นไปก่อนเลยนี่พี่ลิต้าเสียสละอยู่ดีๆน้องก็ปิดไฟฉายพร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมายเฮ้ยอันนี้พี่ลิต้าขึ้นได้ไม่ติดเลยโอเคขึ้นมาแล้วทุกคนขึ้นมาว้ายเจอผีอีกแล้วนะคะอันยองอาเซีย เซียเซียเซียผีอะไรเหมือนผีญี่ปุ่นเลยว้าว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  เสียงเจ๊คือถ้าน้องไม่ขึ้นทีละคนขึ้นไม่ได้นะเราจะหนีจากผีตัวนี้ไม่ได้นะน้องๆขึ้นยังไงมันมีทางอื่นที่ขึ้นง่ายกว่าปะเนี่ยไม่ต้องขึ้นบันไดแล้วค่ะขึ้นบันไดแล้วมันยากเย็นแสนเข็ญนะคะแล้วไก่มาเลยโอ้โหผีเยอะมากจริงป่านนี้ผีเยอะมากโอ้ my god ขึ้นอันนี้อีกแล้วนะคะมีทางขึ้นที่ง่ายกว่าอันนี้ไหมขี้เกียจเบียดกับน้องมากไปค่ะมืดมากมืดมากมาน้องๆเดี๋ยวขอรอน้องๆก่อนเดี๋ยวตั้งหลักกันก่อนนิดนึงไหมมาตามกันมานะน้องๆอย่าขาดตอนอย่าขาดช่วงนะตามกันมาโอ้โหขอนไม้นี้ตามกันมานะพี่ลิต้าไปก่อนละน้องอย่ากระโดดดิเดี๋ยวมันดันพี่ลิต้าโธ่ เนาะไป อย่ากระโดดทำไมกลางคืนมันนานขนาดนี้โอ้ ยไปตรงไหนต่ออย่าบอกนะเฮ้ยป้ายบอกว่าให้เราไปตรงนั้นโอเคโอ้ยเจอผีอีกแล้วน้อยเจอผีอีกแล้วเฮ้ยเข้าไปดูอุโมงค์อีกแล้วเหรอไม่ชอบเลยมันน่ากลัวจังเฮ้ยนี่เรามาถูกทางจริงใช่ปะทำไมทางมันน่ากลัวงี้อ่ะอ้าวอุ้ยได้ยินเสียงแบบคนสวด something เวอร์อะไรอ่ะอ้าวใครถีบพี่ลิต้าลงไปเนี่ยแล้วทำโอ้ my god อะไรอ่ะเฮ้ยมองอะไรไม่เห็นเลยอะไรอ่ะคือมองอะไรไม่เห็นเลยอ่ะทำไมพี่ลิต้าเข้ามาแล้วแอบงงๆนิดนึงเออพี่ลิน้องบอกพี่ลิต้าลื่นอ๋อเมื่อกี้คือถูกแล้วใช่ปะเหมือนเราเข้ามาในอีกเมืองนึงเลยอ่ะทุกคนช่วยด้วยว้าวฮูฮูอะไรเนี่ยลาฮูฮูลาฮูฮูก็คือโยดาเหรองงมากอะไรเนี่ยโอ้ยอันนี้คือทุกคนทำไมทุกคนมาอยู่ตรงนี้กันนะอ๋ออันนี้คือแคมป์พักใช่ปะอันนี้คือที่ไหนนะอันนี้คือจุดพักเหรอเอออันนี้คือจุดพักเหรอคือทำไมน้องๆน้องๆอ๋อน้องๆน่าจะรอพี่ลิต้าปะอ๋อน้องๆคือมารอพี่ลิต้าไปพร้อมกันหรืออันนี้คือถึงแล้วเหรอน้องบอกมันเป็นคอนเสิร์ตคอเทลแบบยืนค่ะแต่ถ้าตัวเธอยังรักยังผูกพันแต่ใจดีของเรางงมากทุกคนอย่าเดินเยอะดิเดี๋ยวน้ำหมดนะตุ๊กตามีอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะน้องบอกว่าเป็นคอนเสิร์ตค็อกเทลแบบยืนไปกันต่อค่ะไปกันต่อไปทางไหนเนี่ยมองอะไรไม่เห็นอีกแล้ว ไปกันต่อค่ะโอเคกลับมาที่เมือง something อย่าเบียดกัน <laughs> อุ้ยพี่ลิต้าไม่ได้ตั้งใจจะคอกใส่น้องเลยจริงๆค่ะไปค่ะอุ้ย warp มาอีกแล้ว warp เก่งมาก warp จนงงนะคะ warp ไป warp มา warp จนงงไปทางไหนเนี่ยทางนู้นโอเค โอเคไปมีอาหารอะไรมากมายเฮ้ยพี่ลิต้าสงสัยว่าน้ำเราจะพอใช่ป่ะพี่ลิต้ากลัวน้ำไม่พอมากเลยอะโอ้โหทุกคนดูดิเขาทำพิธีอะไรกันน่ะโอ้โหมีเสียงแบบโอ้เสียงดนตรี warp อีกแล้ว warp เก่งเวอร์แล้วไปที่ไหนล่ะเนี่ยเราต้องขึ้นไปใช่ไหมเนี่ยถูกใช่ไหมเนี่ยขึ้นไปนี่ถูกใช่ไหมเนี่ยไม่ใช่ขึ้นไปแล้วผิดนะโอ้โหตรงนี้เดินยากมากเดินเรื่อยๆนะคะ อะไรอะเดินทางไหนทางนี้หรอถูกปะถูกปะถูกแหละว้าวอะไรเนี่ยอุ้ยหลอนมากเวอร์อ๋อเราต้องเดินตามเส้นไปเรื่อยๆทีละคนทีละคนทีละคนไปก่อนเลยอะน้องอยากไปไปก่อนเลยลูกไปมาค่ะมาเร็วทุกคนมาเร็วทุกคนเดี๋ยวไม่ทันนะเดี๋ยวไม่ทันนะทุกคนมาเร็วเดี๋ยวไม่ทันนะคะไปค่ะไปค่ะอ้อนอ๋อนี่อ้อนนี่ไปพี่ริต้าเดินตามอ้อนอยู่เดี๋ยวไม่ทันนะทุกคนรีบๆมาทำไมน้องๆหายไปไหนกันหมดอุ้ยพี่ริต้าไม่ได้ถือไฟฉายก็เลยมองเลยไม่ค่อยเห็นทำไมไฟฉายมันเหมือนไม่ค่อยทำงานอ๋อพี่ริต้าไม่ได้เปิดเหรออ๋อพี่ริต้าปิดอยู่เมื่อกี้โอเคไปผีหลอกวิญญาณหลอนน้องๆรีบมาน้องๆรีบมานะคะเดี๋ยวไม่ทันไปค่ะเผื่อพี่ริต้าหลุดไปอีกว้าไปอีกที่หนึ่งนะคะน้องบอกอะไรเนี่ยมาเติมน้ำค่ะเติมน้ำอ๋อตรงนี้คือจุดเติมน้ำเหรอเฮ้ยดีอ่ะเฮ้ยมีจุดเติมน้ำด้วยนี่พี่ริต้าไม่รู้มาก่อนเลยเนี่ย <laughs> ดีที่มีจุดเติมน้ำพี่ริต้าก็กังวลอยู่ว่าน้ำเราจะพอไหมโอเค พี่ริต้ากินก่อนขอกินแป๊บนึงอันนี้คือจุดพักกินไปด้วยเติมไปด้วยโอเคน้ำพี่ริต้าเต็มแล้วเจอผีอีกแล้วเจอผีอีกแล้วไม่ถือไฟฉายแล้วกันเพราะน้องๆถือให้อยู่แล้วนะคะ ดื้อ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 อย่าลืมกินน้ำกันนะคะทุกคนไหนเนี่ยมาอะไรตรงแบบนี้อีกแล้วว้ายมีผีอ้าวตัวสีอะไรสีเขียวเมื่อกี้ไม่รู้นะคะไปค่ะ ผีนางลงนางรำเดินผ่านกันใหญ่เลยเดินตามลงมาด้วยเนี่ยไม่ใช่แค่เดินผ่านนะเนี่ยผีเดินตามลงมาด้วยนะเนี่ยอะไรเขียวๆก็ไม่รู้เนี่ยเสียงหลอนมากไป สีเขียวนี่มันอะไรอ่ะมันเหมือนโรงสภ.โรงสภ.อันนี้ checkpoint สินะพี่ลิต้าได้ checkpoint บ้างไหมเนี่ยพี่ลิต้าก็ลืมเหมือนกันจริงๆเดินไปเรื่อยๆแทบไม่ได้ checkpoint เลยงงมาก อะไรอ่ะเดินตามทางไป ไปไกลเหมือนกันนะเนี่ยไกลไกลพอตัวเลยนะคะเนี่ยไปค่ะปีนกันไปนับร้อยชีวิตหรือเปล่าเนี่ยตรงนี้ แล้วว่าแบตจะหมดไปก่อนนะคะเอ้า โอ้โหน้องอุตส่าห์อยู่ด้วยกันมาตั้งนานไป กันต่อ นี่พี่ลิต้าตื่นเต้นนะเนี่ยเพราะว่าเล่นครั้งแรกไม่รู้เลยว่าอะไรมันเป็นยังไงเนี่ยนี่ก็เดินตามลูกศรตุ้ยไป อุ้ย อุ้ยมันมีทางซ้ายทางขวาแต่น้องเลือกทางซ้ายเหรอใช่เหรอจริงเหรอถูกเหรอจริงปะเนี่ยน้องรู้ได้ไงไปทางซ้ายจริงๆเหมือนคนพอคนแรกนำปุ๊บคนที่สองก็เชื่อคนที่สามที่สี่ที่ห้าก็ไปนะคะอุ้ยน้อง warp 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 ค่ะ warp นี่คือถูกหรือผิดเนี่ยน่าจะถูกโอเคมาในบ้านหลังนี้ซึ่งมี something อยู่แล้วก็โดน warp อีกแล้ว warp เก่งมากเวอร์ว้ายมีเสียงน็อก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 ด้วยเข้าไปตรงไหนอะ my god นี่ออกอีกแล้วนะคะอีกแล้วนะคะโอ้อันนี้ห้องอะไรเราก็แค่ต้องหาทางออกไปเรื่อยๆนี่ไงเนี่ยเราเห็นคนเขา warp ไปตรงไหนแล้วก็เดินไปตรงนั้นนะคะว้ายห้องอะไรเนี่ยโอ้โอ้ว้ายอะไรครับเนี่ยอุ้ยมีพระสงฆ์อะไรลูกเอ้ยหรือไม่ใช่พระสงฆ์ไม่ใช่พระสงฆ์เขาทำพิธีอะไรกันก็ไม่รู้ว่าน่ากลัวจังเฮ้ยออกตรงไหนอะอุ๊บอุ้ยมาตรงนี้ได้แล้วแล้วก็เดินไปมั่วๆนะคะแล้วก็ออกมาได้ น่ากลัวมากเลยอะเหมือนแบบเป็นลัทธิ something อะพี่ริต้าเคยดูซีรีส์เกาหลีเรื่องนึงมันเป็นแบบ feel นี้เลยเป็นลัทธิอะน่ากลัวมาก <laughs> น่ากลัวจังจี๊ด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 เฮ้ยอ๋อพวกเธอกำลังเข้ามาสินะส่วนเราต้องไปต่อฝั่งนั้นนะคะไปกันต่อโอเคเรามาจากที่ warp แล้วไปค่ะ น้องๆโชคดีนะลูกๆนะเราระดมคนมาได้กันแค่นี้นะคะน้อยมากคนหายไปไหนหมดแล้วไปค่ะ ว้า backpack backpack ทำไมเราจะต้องถืออันข้างหลังด้วยพี่ริต้าไม่เข้าใจกระเป๋าอะถ้าเราไม่สะพายมันได้ปะรู้สึกว่ามันหนักฟรีหรือเปล่าอะ <laughs> ไปกัน น้องบอกไม่อยากเล่นแล้วเล่นไม่เป็น <laughs> แค่เดินไปเรื่อยๆเฉยๆเองลูกน้องจะต้องแบบมากับพี่ริต้าตั้งแต่แรกอะเพราะว่าตอนแรกคืออยู่ดีๆน้องๆก็ชิงเป็น introvert ไปกันก่อนเลยไม่รอพี่ริต้าเลย เนี่ยต้องจับกันไปเป็นกลุ่มตอนนี้เหลือกันแค่ประมาณ10กว่าคนเองอะจาก40คนอะคือน้องหายไปไหนกันหมดอะนี่ไงมีน้องอยู่ข้างหน้านะคะของขวัญ เติมน้ำอ๋อเติมน้ำน้ำพี่ริต้ายังเต็มอยู่เลยอะลูกแต่เดี๋ยวเขาก็มีจุดได้เติมน้ำเรื่อยๆเนาะโอเคอะเติมน้ำก่อนโอเคน้ำโอเคแล้ว ไปต่อแล้วนะไปต่อแล้วนะน้องๆรีบมาเร็วไปค่ะไปไหนต่อก็ตรงไปเรื่อยๆลูกไปเรื่อยๆเลยเราไม่ค่อยรู้จุดหมายปลายทางอุ้ยเหมือนข้างหน้ามีอะไรน่ามีน้องอ๋อใช่ checkpoint นะคะ checkpoint แล้ว checkpoint เรียบร้อย checkpoint แล้วนะคะอันนี้คือ checkpoint ที่3แล้วมั้งน่าจะใช่มีน้องๆที่เขามาถึงก่อนเราอีกนะทีละคนทีละคนไปกันก่อนเลยลูกทีละคนไม่เบียดกันลูกนั่นตกเลยไม่ต้องลนนะคะทุกคนไม่ต้องเบียดกันด้วยพี่ริต้าอยากรู้ว่าตกไปแล้วทำไงอ่ะขึ้นมาได้ไหมอ่ะอ๋อก็กลับ checkpoint อะไรอย่างงี้เนาะโอ้โหน้องปิดไฟพร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมายพี่ริต้ามองอะไรไม่เห็นเลยลูก <laughs> ปิดไฟพร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมายไปค่ะจริงๆเกมนี้ไม่มีอะไรยากนะเราแค่ตามลูกศรไปอะแล้วก็อย่าเบียดกันก็พอถ้าตกตรงนี้ไปเราทำไงเนี่ยต้องกลับ checkpoint เดิมนะเพลิดเพลินเจริญใจเวอร์น้องบอกมีเพลงด้วยไอเพลงจี้จี้เธอเจอมาเจอจี้จี้จี้ว้าอย่าเบียดกันลูกเดี๋ยวตกมีแต่พี่ลิต้าเนี่ยค่ะเบียดหนูจริงเหรอต้นกงต้นกล้วย ขอนไม้ขอนไม้ใหญ่เลย น้องบอกน่ากลัวไม่น่ากลัวเลยลูกน่ารักเวอร์ผีน่ารักนะคะผีน่ารักเหมือนมีจุดได้เติมน้ำอีกแล้วเหรอตรงนั้น หรือไปไหนอะโอ้ warp เฮ้ยอะไรอะนั่นใช่ checkpoint หรือไม่ checkpoint ก่อนนี่ checkpoint ที่4แล้วค่ะตอนนี้ อุ้ยมีซากสภมีซากสภเพียบเลยตรงนี้เป็นลาวาแล้วทุกคนทุกคนทุกคนระวังทุกคนระวังลาวาทุกคนระวังเดินดีๆตายนะไปทีละคนไปทีละคนทวัฒน์บอกอยู่ในปาร์ตี้แล้วอยากกับไฟเยอะเธอสวยเซ็กซี่ก็อยากกับไฟเยอะขี่คอเจเจไปเฉย ไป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 ค่อยๆนะทุกคนตรงนี้คือลาวาเลยนะลาวาทุกคนไม่ต้องเบียดกันนะคะค่อยๆโอ้โหมีตุยตรงนี้เราเยอะพี่ริต้าหวังว่าจะไม่เป็นหนึ่งในนั้นไปค่ะค่อยๆค่อยๆค่อยๆหมึกกระดึบหมึกกระดึบไปนะคะกระด้า โอ้ยเซลมากเซลใกล้ถึงแล้ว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 ไปเลยไปเลยเย้ warp อึ๊บโหที่ไหนเนี่ยมองอะไรไม่เห็นเลย <laughs> ยังมองอะไรไม่เห็นเอ๊ะแล้วไปทางไหนต่อเอ๊ะใช่ทางนี้หรอใช่แหละไปประเด็นคือมันมืดแล้วมันไม่เช้าอีกเลยงงมากประเทศอะไรมีแต่ความมืดไม่มีความเช้าเลยโอ้โหรูลึกอยู่นะน่ากลัวตามลูกศรนะคะคือมองแบบรอบข้างไม่ค่อยเห็นเลยอะว้ายเกือบตกแล้วเดินไปดูตามมาตาเรือน้องไปกันก่อนเลยลูกทีละคนต่อแถวสิลูกหนูแซงคิวโทมัสบอกพี่ลิต้าคะเราสามารถไปตรงนู้นได้ไหมคะอย่าเลยลูกอ๋อถ้าตกสามารถปีนขึ้นมาได้สินะเห็นน้องปีนขึ้นมาอยู่อย่าตกจะดีกว่านะคะ อยากให้แบบมีแบบคนไทยทำอะไรอย่างงี้บ้างเผลอๆมีนะจริงๆเดินป่าแบบขอเป็นแบบป่าละม้อป่าละอู <laughs> อะไรนะมีที่ไทยปะป่าอะไรก็ได้อะเดินปีนเขาอะไรอย่างเงี้ยดีนะพี่ริต้าว่าอยากให้แบบคนไทยทำบ้างอะเป็น feel แบบไทยๆอะไรอย่างเงี้ยสนุกดีนะคะของขวัญบอกชนะแล้วจริงเหรอแปลว่าถึงแล้วอะดิของขวัญแปลว่าเราใกล้ถึงแล้วเนี่ยอุ๊ยนี่เราจะเห็นปลายทางหรือเปล่าเดินไปเรื่อยๆว้ายน้องจะจุนไปค่ะไปเราใกล้จะถึงแล้วนะคะเราจะไม่ตกม้าตายตรงนี้เลยค่ะไปกันต่อไปเลยไปเลยไปเลยอลิสาอยากไปไปก่อนเลยต้องไปตรงนี้นะคะไม่รู้ว่าท่อสีขาวนั่นคือเขาสร้างมาหลอกหรือเปล่าไปค่ะน้องบอกยืนคนเดียวเหงาๆตั้งนานเพนเน่เหรอแปลว่าน้องถึงนานแล้วน่ะน้องชิงไปก่อนเหรอไปค่ะมาเร็วมีเสียงร้องไห้ตลอดเลยนะหลอนมากอ่ะชิชิจูโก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 อุ้ยได้เสียงคนกินน้ำน้องเนี่ยแหละ <laughs> ไม่ใช่ผีนะคะน้องอุ้ยไม่ต้องร้องไห้ไปคุณพี่คุณน้องเอ๋ยร้องไห้ตลอดทางเลยแต่ว่าไม่เจอผีแล้วนะอุ้ยเหมือนจะเช้าแล้วหรือเปล่าเสียงเริ่มหายไปแล้วแปลว่าเราใกล้ถึงแล้วแน่ๆเลยอะใกล้ถึงแล้วปะเช้าแล้วโอ้ my god เช้าแล้วเย้แปลว่าเราจะถึงแล้วในที่สุดโอ้ยก็ไม่นานนะเนี่ยก็ไม่นานมากนะหรือพี่ริต้าเล่นไปเพลินยังไม่ได้ดูเลยนะคะว่านี่เราเดินมากี่นาทีแล้วอะดูแค่ว่าแบบมันก็เพลินดีนะ ตรงนั้นมีท่อน้ำด้วยเราใช้น้ำก็กำลังพอดีอุ้ย Expedition Complete Menda พักกัง Certificate อะไรก็ไม่รู้นะคะเย้ Mountain Java นั่นเองนะคะนี่โอ้โหมีป้ายด้วยเหรอนี่เหรอป้ายอะไรอะน้องถือป้ายอะไรนี่เหรอนี่ เฮ้ยพี่ลิต้าอยากให้คนไทยทำแบบพิชิตภูกระดึงอยากให้ทำมากเพราะว่าพี่ลิต้าเห็น feel เนี้ยมันคล้ายๆภูกระดึงเลยคือหมายถึงว่าภูกระดึงมันก็คือต้องเดินเยอะแต่มันคงไม่ได้ป่าขนาดเนี้ยแต่ว่าข้างบนอะเหมือนแบบป้ายผู้พิชิตภูกระดึงอะ <laughs> น่าจะดีนะคะอยากให้คนทำไหมคนไทยคนทำมาไทยคนไทยมาทำบ้างนะคะมาเร็วค่ะอันนั้นใช่อ้อนหรือเปล่าใช่อ้อนหรือเปล่ามาเร็วอ้อนจริงด้วยก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการมาขึ้นภูเขาจาว่ากับน้องๆ FC นั่นเองก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์และกด subscribe นะคะกดติดตามกดกระดิ่งกิ้งๆเป็นกำลังใจพี่ริต้าทำคลิปใหม่ๆด้วยนะแล้วก็ฝาก IG และ TikTok rita_kitcat ด้วยนะคะเพื่อที่น้องจะได้เข้ากลุ่มเข้าไวแคทตรงหน้าโปรไฟล์ที่เห็นคำว่าครอบครัวแคทจิ้มเข้าไปกดเข้าร่วมได้เลยเพื่อรับลิงก์เซอร์วีไว้อาทิตย์ริต้านั่นเองนะคะโอเคค่ะงั้นสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะทุกคนบ๊ายบายอยากให้พี่ริต้าขึ้นภูเขาอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์บอกได้ด้านล่างเลยนะคะบ๊ายบาย